ฟ้า ฟ้าที่กว้างใหญ่ ฟ้า ฟ้าที่สดใส สื่อของสังคม สื่อของคนไทย fahhai TV นกน้อยรอคอยฝัน มุ่งมั่นและยืนหยัด ฝ่าพายุที่ซัดโหมกระหน่ำ บางคราวเจ้าอ่อนแอโดนรังแกและเหยียบย่ำไม่ทำให้เจ้านั้นสิ้นหวัง
เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นที่ที่ น้ำนี่
ฟ้า
แจก
ฟ้าที่กว้างใหญ่
นี่
ฟ้า
ตอนนี้ก็จะแจกน้อย จะออกไปแจกที่ข้างนอกน้อยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มากักอยู่ที่วัดแล้ว นี่ก็ทำครัวเดี๋ยว
ค่ะ
มีทำครัวให้ด้วยนะ
เหรอคะ
จ้ะ ทำครัวให้ด้วย
โยมว่าจัดมาเป็นชุดเหมือนเวลาทางวัดจะไปแจกเป็นชุดก็ได้
ก็ได้ได้แต่เราก็ยังไปแจกสำหรับคนแก่ที่ติดเตียงอยู่
ที่วัดเรามีทั้งหมดกี่เตียงครับอาจารย์
ตอนมันร้อยหกสิบเตียง
ร้อยหกสิบเตียง
ร้อยหกสิบแต่ยังไม่เต็มนะ
ร้อยหกสิบตอนนี้ยังไม่เต็มแต่ก็ก็ที่มันจะสับเปลี่ยนไป
ค่ะ
อ่าพอ บางทีก็ออกเป็นสิบ
ค่ะ
นะสิบบ้างห้าบ้างเจ็ดบ้างแล้วก็เข้ามาก็วนเวียน
ค่ะ
และผู้ป่วยทั้งหมดตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวต้องถามว่ายอดเท่าไหร่เดี๋ยวต้องถามนาเพราะว่า
พระอาจารย์บอกที่โยมฟ้าโทรมาบอกเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบกว่าไหมคะ
อ่า ตอนนั้นมันมีเจ็ดสิบกว่าตอนนี้มันคงจะขึ้นขึ้นอีกแล้วล่ะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่เรื่อยๆนะ
จนที่เสียชีวิตทั่วไป
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ฉะนั้นมันแบบว่าถ้าหากว่ามามืดก็มืดเลย
ค่ะ
โดยมากแล้วศพสุดท้ายที่นี่ก็จะไม่เกินประมาณเราห้าโมงเย็น
ค่ะและเผาศพคนเป็นโควิดทุกวันไหมคะ
ไม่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 
ไม่ทุกวัน
จ้ะแจ้งมาก็ถึง
ต้องมีแจ้งมา
อ่าแต่ก็ตอนนี้มันกระจายจะได้ไง
ค่ะ
มันกระจาย เมื่อก่อนไม่ได้กระจาย ไม่ได้กระจายมันก็จะไปจุกอยู่วัดเดียวที่อะไรที่ที่
เนี่ยคือเวลาเผาศพโควิดเนี่ยต้องแจ้งล่วงหน้ามาหรือว่า
ก็ก็บางทีก็ ไม่ถึงก็กระทันหันก็มีนะ
ค่ะ
กระทันหันมาแต่ว่าขออย่างเดียวว่าให้ศพที่จะเผาเผาก่อน
ค่ะ
ถ้าก็เป็นคือสุดท้ายก็สุดท้ายไปเลย
ค่ะ
อ่า ฉะนั้นที่วัดเนี่ยมันศพมันจะมีเผาอยู่เรื่อยๆนะ
ค่ะ อ่า แล้วท่านหม่อมหม่อมเหยินช่วงนี้ก็ เอ่อ ยังทำภารกิจ
กิจ กิจการของทางสงฆ์จะไม่มีเลย
ค่ะ ค่ะ
จะจะไม่มีเลยก็มีอย่างเดียวว่าออกไปบิณฑบาตแต่ว่าอยู่ที่
ค่ะ
สวัสดิการทหารอากาศนะเขาจะมีเดี๋ยวนี้จะมีพระออกบวชจากพระ
อืม ค่ะ
อืม
แล้ว
นั่นได้ตลอดเลย
fahhai TV ค่ะ
อยู่เขาจะนำเอาของมาบริจาคแล้วเอามา
เอาชุด พี พี อี แล้วก็น้ำ แล้วก็ถุงยังชีพ เผื่อว่าที่วัดจะได้บริจาค
นอกบัญชี
ค่ะ
เพราะว่า ผู้ป่วยต่างชาติ
ค่ะ
ผู้ป่วยต่างชาติก็จะไม่ไม่อยู่ในบัญชี
ค่ะ
ดังนั้นทางต้นสังกัดก็จะไม่จัดอาหารให้พวกนี้
วัดหนองผักชีนี่เยอะไหมฮะ ตอนนี้ที่มากักตัว
ก็มันขึ้นลงขึ้นลง
ประมาณตอนนี้
ก็ประมาณแปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบ
แต่เมื่อวานนี้แปดสิบเก้าแต่ก็มันก็มีออกอย่างวันนี้ก็มีออกไปอีก
ค่ะ ค่ะ
จำนวนยังไม่ไม่ทราบแน่นอนต้องพอเย็นปุ๊บเราจะรู้ยอด
ค่ะ
วันหนึ่งตอนนี้จะมีออกทุกวันโยมมีเข้ามีออก
แล้วที่วัดยังต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมคะ
มันเป็นช่วงๆของมันแต่ถ้าตอนนี้คือเขาอยากได้อาหารช่วงเช้าไปเสริมให้กับพวกนอกบัญชี
ค่ะ อืม
พวกนอกบัญชีวันก็อยู่ที่ประมาณสามสิบ
ค่ะ ค่ะ
นั่นนะคือตอนนี้
ค่ะ
เพื่อทุกวันเพราะว่าพวก ชาวต่างชาติคือพม่าเนี่ยเขาจะไม่มีชื่ออยู่ ในบัญชีไม่ไม่สามารถส่งไปได้
ค่ะ ค่ะ
นั้นเขาก็จะต้องมาหาอาหารตรงนี้มาเข้าไปเสริม
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เขาก็โทรมาขอว่า ไปขอพิเศษเช้าอีกสามสิบได้ไหมอย่างเงี้ยเราก็อ้าวก็บอกไม่ควร
อืม ค่ะ
จากนั้นมาลงให้
ค่ะ
เนี่ยเราก็รู้ว่าคือทำอาหารส่งให้อยู่ในศูนย์
อ๋อ ค่ะ ทำให้ศูนย์
จ้ะ
แล้วตอนนี้ทางวัดเองเนี่ยได้รับ เอ่อ เผาศพของโควิดเยอะไหมคะ
อ๋อก็เผา มันอยู่ที่วัดเราว่างไหม
อ๋อ ต้องอยู่ที่ว่าวัด
คือที่ที่เมนสมมติว่าเมนที่ที่เนี่ยมันจะแคบหน่อย
ค่ะ
เวลาที่เรามีงานอื่นเรารับโควิดเข้ามาไม่ได้
ค่ะ
คนเขากลัว
ค่ะ
ถ้าเวลาเราไม่มีงานอื่นเราก็จะรับศพโควิดเข้ามา
อืม แล้วชุด จี พี อี เนี่ยต้อง
แล้วอันนี้มันต้องใช้นี่อยู่ด้วยใช้นู่นด้วย
ใช้ใช้ใช้อ๋อ
มันต้องใช้ทั้งสองที่
ค่ะ
พวกนี้คือใช้ปุ๊บทิ้งเลย
ใช่ ต้องใช้ครั้งทิ้งครั้งเลยค่ะ เริ่มถ่ายคลิป
ถ้า พี พี อี ที่เมนนี่คือใช้ปุ๊บเผาทิ้งเลย
ค่ะ
เขาจะไม่ทิ้งนั่นใส่เตาเผาเลย
ค่ะ ต้องเผาเลย
อ่าเผาเลยทางนี้เขา
ใช้สี่ห้าสิบชุดค่ะ
ได้จ้ะ
ชุด จี พี อี แล้วก็ชุดตรวจโควิดก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้น้องเขาวิ่งมาให้อีกทีหนึ่งวันนี้เอามาไม่เยอะเพราะว่าสั่งมาแล้วเขามาไม่ทันที่โยมพระออกมาก็ได้มาบางส่วน ชุดตรวจโควิดนี่ก็สำคัญนะ
ก็คือเจ้าหน้าที่เรามีไว้ดี
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเจ้าหน้าที่อย่างเจ้าหน้าที่อ่า
ค่ะ
ฌาปนสถาน
ค่ะ
ใช่ไหมพวกนี้เขาอยู่กับพวกนั้นเวลาที่มีส่งโควิดมา
ค่ะ
มันก็จะต้อง
ต้องตรวจ
ใช่ใช่เลยครับ
มันมันอยู่กับ
เพราะว่า
ค่ะ
ทั้งหมดเก้าศาลา
ค่ะ
ก็ต้องให้รถประจำ
แล้วอย่างพวกแม่ครัว
ค่ะต้องตรวจ
อย่างเงี้ยเราทำอาหารส่ง
ต้องตรวจ
อย่างเงี้ยเราก็มีตัวนี้ไว้มันก็จะดีเราที่ว่าจะได้ตรวจ
แล้วราคามันสูงดังนั้นคนก็ต้องแต่แต่ว่าที่นี่ยังต้อง รู้ว่าว่าต้องใช้เดี๋ยวโยมฟ้าจะให้น้องเขาวิ่งมาให้ตอนเช้า
ได้จ้ะ
วิ่งมาให้ห้าสิบ แต่ว่าวันนี้เอามาที่จำเป็นต้องใช้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวน้องมนต์เขาวิ่งมาให้พรุ่งนี้เช้าเพราะเมื่อกี้โทรมาออกมาแล้วก็เลยไม่ได้ย้อนกลับไปแต่ว่าตอนนี้เอาถุงยังชีพแล้วก็เอ่อน้ำ และชุดหนึ่งลัง
ที่นี่ที่นี่จะมีพวกนี้ด้วยโยม กักตัว
ค่ะ
ติดเตียง
อ๋อติดเตียงด้วย
ที่เตียงด้วยเอาไปเลย
ค่ะ
ที่
ค่ะ
ฉันจะเป็นประธานของ
ค่ะ
กองทุนมูลนิธิสาธารณสงเคราะห์ชนะจน
ค่ะ
ฉันจะเป็นประธานตั้งชมรมนี้ตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมา
ค่ะ
ก็นี่จะเป็น ผู้เอาไปมอบซะส่วนใหญ่
เดี๋ยวดร
แจกเนี่ย
อันอันนี้จะมีห้าสิบชุดค่ะ
ไป
พระอาจารย์อันนี้ห้าสิบชุด วาง พระอาจารย์อันนี้ห้าสิบชุดค่ะ
เอาตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เอาตรงนี้
เดี๋ยวพระนัดมารับพรุ่งนี้แล้วไหม
รับไปแล้วสองเจ้า
แต่ยังมีน้ำ
นี่
มันมีไปแต่วันจันทร์นะเดี๋ยวแต่ไปนะวันจันทร์เนาะ
ไปวันจันทร์ทีเดียวก็ได้
ไม่ได้ที่เดียวเราจะได้
ไปรอบเดียว
ใช่ใช่ถ้าพอ
ไอ้นี่มันยังอยู่ใช่ไหม
แล้วไอ้ไอ้ที่วัดอื่นมันใช้ได้ยาวไหม
ใช้ได้ยาว
เหรออ๋อ
แต่ครั้งละ
ครั้งละ ใช้หนึ่งชุดเนี่ยหนึ่งครั้งค่ะ
เหรอเหรอ
ครั้งละ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อ
คือถ้าถ้าจะตรวจเนี่ยไม่แน่ใจก็ตรวจแล้วก็ทิ้งเลยค่ะ
ครั้งละ
มันก็จะมีขีดแสดงตรวจง่าย
ใครยังไม่ใช้มันก็ยังเก็บได้อยู่
อ๋อ
เก็บได้ตลอดค่ะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็ไอ้ชุดเนี่ยต้องใช้แล้วทิ้งเลยเลยเลยให้มาห้าสิบ
เอ่อผมสอบถามครับ พระอาจารย์ใช้เป็นไหมครับ
เดี๋ยวจะได้เด็กสอน
เดี๋ยวผมจะสอนให้ถ้าพระอาจารย์
วิธีการใช้
ใช่รู้รู้รู้ไหมครับ
วิธีการใช้
อ่าอ่า
รู้หรือยังครับ
ยังยัง
เดี๋ยวผมจะสอนเบื้องต้นให้ครับ
เอาไปเอามาในกล่อง อันนี้เอาแบบดีมา คือทุกอย่างอ่ะที่ที่ใช้เนี่ยดีใช้แบบอย่างดีค่ะแต่ว่าเอ่ออันนี้เอามาแค่บางส่วน แล้วก็ตอนเช้าเดี๋ยวน้องเอามาให้ห้าสิบ ครั้งค่ะ
อันนี้น่าถุงหนึ่งสิบชุดใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ให้เลยครับ
อันนี้อันนี้สิบชุด อันนี้อันนี้หนึ่งชุด
อันนี้นี่น่าจะเป็นสิบชุดเลย
เอออันนี้สิบชุด
สิบชุด
อันนี้ก็
อ๋อมันมันอันเดียวกันครับมันอันเดียวกันมันเป็นหัวเดียวกันผมอธิบายฟัง อันนี้นะครับ อันนี้เราจะหมุนสี่แหย่ สี่แหย่
เดี๋ยวพี่ไปนั่งแล้วให้น้องกดให้
ใส่ตัว เป๋าใส่ตังค์ไว้เยอะเหรอ ถือตลอด
วิทยา
กล่องนี้เตรียมไว้เลย
เก็บเก็บไว้ข้างในนะครับในกล่องนี้
ตรงนิดนึงค่ะ
อันนั้นมีใส่น้ำยาอะไรหรือเปล่า
มันเป็นน้ำยาอยู่แล้ว
มันมีน้ำยาอยู่แล้วค่ะชุดก็จะมีน้ำยา
ใช่ไหม เราก็จิ้มลงไปเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
จิ้มจิ้มจิ้มในจมูกแล้วห้ารอบ
ไม่ใช่ใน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 หลอดนั่นนะ
ครับแล้วก็จิ้มในนี้อีกห้ารอบอันนี้ก็อันตรายครับทิ้งเลย ทิ้งแยก
อ่า
หัวที่เป็นจุกนะคะ
แต่จริงๆผมแนะนำ
อ๋อปิดเอาไว้
หมุนเองดีกว่า เพราะว่าเวลาหมุนเองเราจะรู้ว่ามันลึกสุดได้เท่าไหร่แล้วเราจะเก็บน้อยกว่า
คือเวลา
แล้วมันแล้วเราแบบ มันจะมันจะดีกว่าแล้วแล้วเรามันจะได้ลึกกว่าด้วยเพราะบางที
นาทีนะคะแล้วก็ใส่ลงไป นี่ค่ะ เอามาลุ้นกัน
ตามเพิ่งผ่าน
ใช่ไหมคะฉีดแต่ตอนนี้ฉีดก็ต้องระวัง
ตอนนี้ขึ้นแล้วครับขีดหนึ่ง แต่รอเพื่อความมั่นใจสิบห้านาที
พระอาจารย์ทำเองตลอดก็เช็ค
ผมตรวจประจำ
เพราะเราต้องดูแลผู้คนประชาชนเยอะค่ะเขาก็เลยต้องเช็คตลอด
ก็หยอดไปเรื่อยๆครับสิบห้านาที
แต่นี่ขึ้นขีดเดียวไม่เป็น
ตอนนี้ก็เริ่มขีดหนึ่งแล้วครับแต่ว่าเพื่อความมั่นใจสิบห้านาทีจะโอเคสุดแต่เวลาอะไร
จะเอาเป็นหรือไม่เป็นฮะ แล้วแต่
เอาหนึ่งขีดพอ
ความชัวร์
ไม่ใช่ร้อยนะครับประมาณเก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด
เก้าเปอร์เซ็นต์เครื่องเทส อ๋อไม่ใช่ครับหมายถึงว่าผลความแน่นอนว่ามันตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องครับ ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเครื่องเทสนะครับ ประมาณแบบ มันลึกที่สุดแล้วครับมันจะมีวิธีบอกอยู่
เด็ก ใคร เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้ผ่านไปสองนาทีแล้ว ตีไปประมาณห้านาทีแล้วครับสิบนาที
โอเคไม่เป็นไรให้รู้ขั้นตอน
ค่ะ
ขอ ขอภาพนิ่งตรงนี้ครับ
ไม่เดี๋ยวอาจารย์เขาอาจารย์เดี๋ยวตอนเช้าอาจารย์เอามาให้ห้าสิบชุด ไอ้เครื่องตรวจอันนี้เอามาให้ท่านหลายอยู่ทั้งหกที่เหลือก็ นำเข้า อันนี้นำเข้า อย่างดี
ผมเทปมันมีสี
ถ้าไม่ใช้เป็นชุด พี พี อี ก็เป็นชุดกันฝนได้อย่างดี ค่ะ
ฟ้า ฟ้าที่กว้างใหญ่ ฟ้า ฟ้าที่สดใส สื่อของสังคม สื่อของคนไทย fahhai TV นกน้อยรอคอยฝัน มุ่งมั่นและยืนหยัด ฝ่าพายุที่ซัดโหมกระหน่ำ บางคราวเจ้าอ่อนแอโดนรังแกและเหยียบย่ำไม่ทำให้เจ้านั้นสิ้นหวัง
ยะ ถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปปปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา โรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย โรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภารังชยเสติธนังวุ ติจยสวาตตวัตตาจะอายุจะชีวติติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทนุภาเวนะตถาตุ ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะตถา นุภาเวนะตถาตุติภวันตุเต
ช่วยเหลือและเกื้อกูลคำจุนคุณธรรม มันคิดดีและทำดี สรรสร้างสังคมไทย ทุ่มใจทำหน้าที่ ทีวีของประชาชน ฟ้า ฟ้าที่กว้างใหญ่ ฟ้า ฟ้าที่สดใส สื่อของสังคม สื่อของคนไทย fahhai TV ฟ้าที่กว้างใหญ่ ฟ้า ฟ้าที่สดใส สื่อของสังคม สื่อของคนไทย fahhai TV ฟ้าที่กว้างใหญ่ ฟ้า ฟ้าที่สดใส สื่อของสังคม สื่อของคนไทย fahhai TV.